โอ้ ขา ใส่นี่บ่นี่ อันนี้ขาละ100เนาะ
ครับผม
อันนี้น้อยร้อยร้อยปื๊ดยังได้กินเบิดนี่ อ่ะ เอาใส่100นี่แหละขาหนึ่งครับ ไปหนึ่ง ขา ว่าต้องต้มอีกเนาะครับเนาะ
บอกครับผมไปซอยเลยครับผมซอยเลย
เปื่อยแล้วเนาะ
ซอยกินเลย อ๋อออกจากหม้อมาสิครับ
โอเค อ่ะครับมาซิมกันเบิ้งนะครับเนาะอันนี้ผมไปอุ่นมาอีกรอบหนึ่งนะ มันก็อาจสิว่าอยู่ร้านเพิ่นก็สิโดนแน่หยังแน่ก็บ่ฮู้ละแต่ผมต้องไปต้มมาอีกรอบหนึง อ่ะแจ่วก็ไปเฮ็ดเองครับนะ เพิ่นก็แถมมาอยู่แต่ว่าไปเฮ็ดใหม่แจ่วขมๆนี่ ผมจะย่างเดาเลยพี่น้อง ขางัว เอ็นแก้วเลยพี่น้อง เปื่อยๆเลยนะ ขาละ100จากขา200 150แล้วก็100นะมาแซ่บๆนัวๆกันครับ นี่ วันนี้ผมมีผักเลย กินได้ดอกเลย แขวฉลาม ตั้งซื้อไปทั่วเลย พูดเลยครับว่าข่อยมันก็ตั้งมันเลย เล็บมันเล็บมันเล็บงัว สมตีนงัวเคยกินบ่พี่น้อง ท่านเคยกินอยู่ อยากลองกินอยู่ เอา เนี่ย เดี๋ยวดีดิ ว้าว จกเข้าไปพี่น้องว้ายฮ้อน กินแบบผู้ดีมีมารยาทนะอย่าโป้มไหลบ่อยู่วายดิ โป้มไม่เก่าล่ะ ดึงๆเลย ถือว่าบ่แพงนะ บ่เหลือมีดมานำ เป็นแก้ว โอ้มือ หาหม่องเอาฟันเขาก่อน นี่ก็ได้นี่ก็ได้ โอ้แสบตัวละพี่น้อง โอ้ ฝูงบินต่ำอย่างไรไหม สีกมาเลย เหยียดหนังนะ กินว่าสุภาพยังได้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเลย ส่วนหนัง หนังตีน มีกระดูกหน่อยๆนะ เราจะไม่แยกกระดูกกันมันนี่ ข้างนอกไปแล้วเดี๋ยวข้างใน หลายหน่อย หลายอยู่เด้อเอ็นก็ได้ เอา ผักเล็กน้อยเนี่ย โอ้ <laughs> คุ้มค่าอยู่เนี่ย100พูดอ่ะเอ็นแก้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องด้วย ไม่ต้องใส่มีดเลย แก้วขมดีครับเลย ขมจนหวานขมจนย่างเดา ร้านนี้ถือว่าโอเคนะเฮ็ดแบบ มันมีกลิ่นคาวกลิ่นสาบนะ กินแบบตุๆบ่มีนะโอ้นี่ดีครับ ชอบจนดีเบิดเหรอ แซ่บ นี่ สะเต็มเลยตัวเนี้ย เอ็นมันดีดอ่ะ โอ้ยบ่จ้อย เฮ้ยพี่น้อง แซ่บนัวครับอีกดิ ตีนงัว ชอบมะลิ บางคนก็เอิญนะ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณกับจาก ขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านนะครับเนาะ นี่ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถึงใจจึงได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มือเปลี่ยนเนาะ ครับ โอ้แห้งถึงน้อยก่อนมันเหลืออยู่ดิ บักดุกดิกก็ได้กินแต่มึง บันเทิงแค่อ่อนวันนี้